บาดมีสียยอ้นำทุกเพียนห่อ พระพมพรยอ,อนอมขึ้นเกสาศพญามหาเศรษฐีมุนีนาคาดผู้องอาจบารมีลากบิธิมงคลนแซ่ แสตทัันพ่อพญาว่าแล้ววอนพรแก้วทุ่มสิงงา Do I know